เรื่อง ทรงห้ามใช้รองเท้าหุ้มส้นเป็นต้น สมัยนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคี สวมรองเท้าติดแผ่นหนังหุ้มส้น สวมรองเท้าหุ้มแข้ง สวมรองเท้าปกหลังเท้า สวมรองเท้ายัดนุ่น สวมรองเท้ามีหูลายคล้ายขนปีกนกกระทา สวมรองเท้าหูงอน มีรูปทรงคล้ายเขาแกะ สวมรองเท้าหูงอน มีรูปทรงคล้ายเขาแพะ สวมรองเท้าหูงอน มีรูปทรงคล้ายหางแมงป่อง สวมรองเท้าที่เย็บด้วยขนนกยูง สวมรองเท้างดงามวิจิตร คนทั้งหลายจึงตำหนิ ประนามโพลธนาว่า เหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงสวมรองเท้าติดแผ่นหนังหุ้มส้น ไม่พึงสวมรองเท้าหุ้มแข้ง ไม่พึงสวมรองเท้าปกหลังเท้า ไม่พึงสวมรองเท้ายัดนุ่น ไม่พึงสวมรองเท้ามีหูลายคล้ายขนปีกนกกระทา ไม่พึงสวมรองเท้าหูงอนมีรูปทรงคล้ายเขาแกะ ไม่พึงสวมรองเท้าหูงอนมีรูปทรงคล้ายเขาแพะ ไม่พึงสวมรองเท้าหูงอน มีรูปทรงคล้ายหางแมงป่อง ไม่พึงสวมรองเท้าที่เย็บด้วยขนนกยูง ไม่พึงสวมรองเท้างดงามวิจิตร รูปใดสวมต้องอาบัติทุกกฎ สมัยนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคีสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังราชสีห์ สวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือโคร่ง สวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือเหลือง สวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือดาว สวมรองเท้าขลิบด้วยหนังนาค สวมรองเท้าขลิบด้วยหนังแมว สวมรองเท้าขลิบด้วยหนังค่าง สวมรองเท้าขลิบด้วยหนังนกเขา คนทั้งหลายจึงตำหนิ ประนามโพลธนาว่า เหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังราชสีห์ ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือโคร่ง ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือเหลือง ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือดาว ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังนาค ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังแมว ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังค่าง ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังนกเขา รูปใดสวม ต้องอาบัติทุกกฎ